คุณลุงนะคะ ซื้อปุ๋ยกับหนูนิดมาประมาณเกือบปีแล้วเราก็เพิ่ง
ไม่ใช่ปีเกือบสองปีแล้วว่า
อ้าวครับเกือบสองปี
หลายรอบแล้วลุงซื้อก็ลุงของลูกอะลุงซื้อมาหลายรอบแล้วหลายร้อยหลายหลายร้อยถุงแล้วไอเราเองนะมันก็ไม่เชื่อแล้วเมื่อก่อนนะสามช้อนเนี่ยมันแค่ไหนไอตอนที่ลุงใส่คิวเพนเนี่ยนี่แปลงนี้ใส่ลุงใส่คิวเพนเนี่ยคนงานก็บ่นเยอะว่าน้ำหนักมากขึ้นปกติมันยกสองคนนะมันยกขึ้นอยู่แต่ตอนนี้มันต้องใช้สามเหล็กเหล็กเหล็กเนี่ยสามอันนะสามคนเนี่ยยกขึ้น
เอาใหม่ อ๋อ
มันรู้สึกว่ามันมันบ่นอยู่ว่าทลายหนักเยอะ
ค่ะ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้นิดมาที่สวนของคุณลุงสุทัศน์ชนะบางแก้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แต่ก่อนนี้คุณลุงใช้ปุ๋ยอะไรคะ ก่อนที่จะมาเจอตัวคิวเพนเนี่ยค่ะ
ลุงใช้ไอ้ปุ๋ยเคมีแต่ตอนนี้ก็ลุงใส่ไปของไอ้สาหร่ายคิวเพนเนี่ยก็
สูตรสองค่ะ
สูตรสองก็หลายรอบแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่ลุงซื้อกับหนูนิดเนี่ยนะ
ใช่ใช่
ค่ะ แล้วทีนี้วิธีการใส่ของคุณลุงเนี่ยใส่แบบไหนคะ
ก็ลุงใส่ปกตินะใส่ไอ้
ค่ะ
รอบทรงพุ่มอ่ะ
ค่ะ กี่ช้อนคะ
สี่ช้อนลุงใส่สี่ช้อนสี่ช้อนลุงใส่อยู่
สี่ช้อนค่ะ ค่ะปาล์มอันนี้มีกี่ปีคะเนี่ย
ใส่อยู่ ปั๊มเนี่ยปั๊มของลุงเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้วที่ปั๊มนี้
แล้วคุณลุงก็ใส่มาทุกๆกี่เดือนคะ
ก็สามสามเดือนครั้งที่ลุงใส่อยู่
สามเดือนครั้ง แตกต่างจากการที่คุณลุงใส่เคมีเยอะไหมคะ
ไอเราเองนะมันก็ไม่เชื่อแล้วเมื่อก่อนนะเพราะเราไม่เคยใช้มันสามช้อนเนี่ยมันแค่ไหนไอเราใส่ปุ๋ยเคมีมันตั้ง
สามกิโล
ตั้งหกกิโลนะต่อต้นเนี่ยทีนี้อันนี้สามสี่ช้อนเนี่ยมันมันจะได้แค่ไหน
อ๋อหกหกกิโล ค่ะ
แต่ว่าพอใส่แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ากับที่เราใส่เคมีหกกิโลกับอันนี้สามช้อนสี่ช้อนเนี่ย
ค่ะ
มันก็ได้กันอยู่แล้วก็รู้สึกว่าน้ำหนักจะเพิ่มด้วยนะ
ค่ะ
ต่อทลายเนี่ยก็ก็เพิ่มไปเยอะ ตอนนี้ก็หกเจ็ดสิบกิโลนะบางบางทลายนะนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกทลายแต่บางทลายหกเจ็ดสิบกิโลนะ
อืม
นี่ถ้าลูกเข้ามาวันที่มันตัดเนี่ยลูกจะได้ถ่ายรูปไอ้ ทลายปาล์มมันต้องสามคนนะยก
อ๋อ โอ
บางท้ลายนะแต่ไม่ไม่ใช่ทุกทลาย
อ๋อค่ะ
บางทลาย
ค่ะ
ต้องสามคนยก ต้องใช้เหล็กสามอันยกขึ้นรถ รถของลุงนั่นแหละโฟวินนั่นแหละ
อืมค่ะ
ประมาณกี่โลนะครับห้าสิบโลได้ไหม
เจ็ดสิบกว่ากิโลแหละลายที่ใหญ่นะไอ้ที่แปลงที่ลุงใส่เคมีก็ยังยังยังเหมือนเดิมอยู่ทลายน้ำหนักก็ยังไม่เพิ่มเท่าไหร่ตอนที่ลุงใส่คิวเพนเนี่ยนี่แปลงนี้ใส่ลุงใส่คิวเพนเนี่ยคนงานก็บ่นเยอะว่าน้ำหนักมากขึ้นทลาย
ต่อ
คนงานบ่นว่าน้ำหนักเยอะขึ้น
ใหญ่ขึ้น น้ำหนักมันเยอะเพราะว่ามันปกติมันยกสองคนมันยกขึ้นอยู่
ค่ะ โอ้โห
แต่ตอนนี้มันต้องใช้สามเหล็กเหล็กเหล็กเนี่ยสามอันนะสามคนเนี่ยยกขึ้น
อ๋อ
ตามปกติแล้วเนี่ยลุงใส่เคมีเนี่ยปีเนี่ยรอบปีก็ล้านกว่าบาทแต่ตอนนี้ก็ประมาณสักหกแสนนะมั้ง
ค่ะ ลดลงเยอะ
ลดลงครึ่งเยอะครึ่งครึ่ง
ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผลผลิตก็เพิ่มขึ้นด้วยในแต่ละรอบที่มีการแทงปาล์มใช่ไหมคะ
ใช่แต่แต่มันมันมันเป็นจังหวะอยู่นะแต่ดีอะไรพูดพูดถึงดีมันก็ดีอยู่
ค่ะ
เพราะว่าลุงใช้ก็หลายรอบแล้วก็คิดว่าคงต่อไปก็คงจะใส่ไอคิวเพนดีกว่าเพราะว่ามันคือหนึ่งประหยัดต้นทุนแล้วก็สอง เราทำเองได้
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไอ้ปุ๋ยเคมีเราต้องจ้างเขา
ค่ะอันนี้ก็คือหนึ่งเอ่อตอนนี้ก็คือประหยัดในค่าแรงด้วยนะคะค่าแรงแบกของกระสอบปุ๋ยห้าสิบกิโลนี้ด้วย
ใช่ค่าแรง อืมใช่ ห้าสิบกิโลก็แบบว่ากิโลหนึ่งก็กิโลละบาทสอบหนึ่งก็กระสอบหนึ่งก็ห้าสิบบาทนะ
อ๋อ ห้าสิบบาทที่เราต้องตัวนี้ก็
ทีนี้ลุงใส่ก็ประมาณสักสามสี่ร้อยกระสอบมันก็เยอะอยู่
ประหยัดไปละ ค่ะ
เลยว่าตอนนี้ลุงมาใส่คิวเพนเนี่ยลุงใส่เอง
อ๋อคุณใส่เอง
ใส่วันนิดวันหน่อย
วันนี้นิดก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงนะคะที่อนุญาตให้นิดแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาชมสวนแล้วก็มาถ่ายทำ
ครับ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 
ที่นี่นะคะถ้ามีโอกาสอีกหนูนิดจะแวะมาหาคุณลุงอีกนะคะแล้วก็ขอขอบคุณในการต้อนรับของคุณลุงที่เป็นอย่างดีในเป็นการครั้งแรกที่คุณลุงนะคะซื้อปุ๋ยกับหนูนิดมาประมาณเกือบปีละเราก็เพิ่ง
ได้ได้ได้ ได้ ไม่ใช่ปีเกือบสองปีแล้วว่า
อ่าค่ะเกือบสองปี
หลายรอบแล้วลุงซื้อก็ลุงของลูกอะลุงซื้อมาหลายรอบแล้วหลายร้อยหลายหลายร้อยถุงแล้ว
เอาใหม่ ค่ะถ้างั้นคือคุณลุงซื้อใช่ใช่ค่ะคุณลุงซื้อแต่ละครั้งเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยถุงนะคะกับหนูนิดนี่แหละแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไม่เคยได้เจอหน้ากันด้วยค่ะเป็นครั้งแรกรู้สึกว่าดีใจแล้วก็ประทับใจในการต้อนรับของคุณลุงมากนะคะ
หลายร้อยถุงแล้วลุงซื้อ
ค่ะ
เพราะนิดส่งให้ลุงเนี่ยหลายครั้งแล้วนิดยังเชื่อลุงเลย
ค่ะขอบคุณนะคะ